กุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ หุ้นส่วนดิวอริสรา ชี้แจงกรณีตำรวจเข้าตรวจสอบร้านเสริมสวย กลายเป็นประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับกรณีที่นักแสดงสาวสวย ดิวอริสรา ได้ออกมาแฉเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปด และพี่น้องตระกูลบอใบไม้ ต่อมาเมื่อวานตอนบ่าย พบมีตำรวจนอกเครื่องแบบสองนาย เข้ามาตรวจสอบร้านเสริมสวยของดาราสาวดิวอริสรา ที่มีเพื่อนเป็นหุ้นส่วนด้วย หนึ่งในนั้นคือดาราสาวกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ โดยตำรวจสองนายได้เข้ามาเจรจากับพนักงานร้านว่ามาตามหาคนร้ายลักทรัพย์ที่เป็นต่างด้าว พนักงานในร้านจึงได้ขอดูบัตรประจำตัวตำรวจ ซึ่งตำรวจสองนายมาจากฝ่ายสืบสวนสน.ทองหล่อ ล่าสุดทางด้านของดาราสาวกุ๊บกิ๊บหนึ่งในหุ้นส่วนร้านได้ออกมาโพสต์ชี้แจงใน ไอ จี Story ว่า เนื่องจากกรณีข่าวที่เกิดขึ้นได้มีตำรวจมาตรวจสอบความถูกต้องในร้าน Bar of Beauty ตอนนี้ทางร้านได้รับการตรวจสอบแล้ว ทางร้านทำถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่าง ตั้งแต่เปิดร้านมาจึงไม่มีปัญหาใดๆ และทางร้านมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กับลูกค้าทุกท่าน ขอให้คุณลูกค้าไว้วางใจในความปลอดภัยที่ร้าน และขอบคุณลูกค้าที่คอยสนับสนุน Bar of Beauty ตลอดมานะคะ